SOS
มาเร็วเอาเหี้ยเครื่องจะดับแล้วหยอง
กูกำลังไป
เร็ว
กูกำลังไปเห็นกูไหม
ไอ้เหี้ย มึงมาเกิดที่เดิมดิไอ้เหี้ย
กูเลือกได้ที่ไหนแล้ว
เฮ้ยมึงอยู่ตรงนั้นแหละ กูกำลังไปหามึง
เออเอออยู่นี่แหละ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วถ้ากูลงจอดระเบิดอีกทีหนึ่งอะ
SOS ก็ SOS ทั้งคู่ไง
ไอ้หยองลงมานี่นะ ลงมาทางนี้เร็วทางนี้
ได้ได้ได้ ลงไปกำลังลงไปกำลังลงไปเฮ้ยไปพัด เฮ้ยไป
เร็ว ไอ้หยองมึงไปไหน ไอ้เหี้ย
มีแต่ว่า
กูไม่ได้
กู้ภัย กู้ภัยของจริงมันลำบากขนาดนี้ไหม
เหี้ยชีวิตกูไปมันก็ลำบากว่ะไอ้เหี้ย เร็ว
มาแล้วมาแล้ว SOS
ไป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 
เออ ต้นสน
ว้าวว้าว
สน
เฮ้ยเตรียมตัวกระโดดร่มนะ
เออกูไม่มีร่มกูไม่เห็น
มี มึงขึ้นเครื่องบินมึงจะมี
เครื่องดับเครื่องดับ
งั้นลงจอฉุกเฉินเอาเชี่ยใครเป็นเชี่ยเลยเอาเว้ย
เอ้า
กูกดผิด
ไอ้เหี้ย ฉุกเฉินพ่อ แม่งกระโดดออกจากเครื่องบิน
<laughs>
เฮ้ย
กูไม่ได้ตั้งใจไอ้ยอง
ปล่อย ปล่อยกูทิ้งไว้คนเดียว
กูจะกดตัวกูจะกดคอนโทร กูจะกดปุ่มลงแต่นิ้วกูไปโดนปุ่ม
แม่งลงจอดฉุกเฉินแม่ งกระโดดไป
F ไปเชี่ย
โหอยู่นู่นเลยเหรอมึงไปทำอะไรนู่นน่ะ
ขับเรือเล่น
กลับมาก่อน กลับมา
เรือใครอ่ะ อ้าว
เอ้ามึงกระโดดลงทำเหี้ยอะไร
กูเห็นเครื่องบินตามกูมา
<laughs> ไม่กูแค่จะมาบินสัมภาษณ์ข่าวมึงไอ้จาสี
แม่งกระโดดลงก่อนเลย
อุ้ยปะการังตรงนี้โคตรสวยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย Business Battle Weapon
อ๋อไม่เอาไม่เล่นขี้เกียจ
ไม่ใช่ขี้เหม็นเนอะ
จาสีมากูได้เรือมาแล้วอุ้ยเขาโดดลงน้ำอุ้ยทำไมเขาอยากเล่นน้ำหรอ โอ้ย ดูดิน้ำดำขนาดเนี้ย มึงเคยลอยน้ำท่าปลาดาวป่ะจันสิ มึงเคยลอยน้ำท่าปลาดาวในเกมนี้ป่ะ
ฝึกลอยตัวไงสิฝึกลอยตัว
เฮ้ย มา
น้ำใสแต่ถ้าขี่ไปก็จะเป็นน้ำตก
วันนี้อาจารย์จะพามาลอยตัวนะสำหรับคนที่ ยังแบบ
เชื่อวันนี้เราเล่นกันโคตรนานเลยมึงรู้ไหม
ว่าย สำหรับคนที่แบบยังว่ายน้ำไม่ค่อยคล่องอะนะเดี๋ยวกูจะพา ลอยล่องลอยอากาศนะเอาล่ะนักเรียนคนไหนยังเป็นคนแรก เฮ้ยดำลึกนะเฮ้ยดำลึกนะหายใจไม่ออกนะ
ครูผมจะจมน้ำครูผมจะจมน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยนักเรียนอยู่ไหน กูกำลังไปเดี๋ยวนี้
ขึ้นมาแล้วครู ไอ้เหี้ยธรรมดา
นี่ไงกูนักเรียนลอยเป็นว้าว โอ้
ผมรอดแล้วครู
ไปนักเรียนเดี๋ยวครูพานักเรียนไปที่ชายฝั่งก่อน มานักเรียนเดี๋ยวไปช่วยไอ้นายจันสีกัน
มามามา
ขึ้นมาได้แล้วนักเรียนเดี๋ยวครูพากลับบ้าน
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยกูอยู่ข้างบนเนี่ย
ไหน
ไหน
ไม่เห็นกูเหรอ
โซน่ากูยังไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
นี่กูอยู่นี่ข้างหน้ามึงเนี่ยอ่ะข้างหน้ามึงเนี่ยอ่ะ
เออ
เห็นหรือยัง
เอออ๋อเห็นแล้ว
ยอม
เอ้าไอ้เหี้ยเรือระเบิดด้วย
แม่งคำสั่งคือรวดเร็วดีจริงๆเลย
โซน่าทำงาน
กูนวดโซน่าจริงด้วยนะยี่เสียงมันโคตรเหมือนเลย
คือตอนที่ แล้วตอนไอ้สีมันไอ้สีบอกว่าสีอยู่ข้างบนแล้วอ่ะคือนิ้วกู
กูก็ไม่เห็น
หลบจากนิ้ว F ไปตัว F เป็นตัว G แล้วคือรอกดแล้ว แวะปั๊มหน่อยครับพี่ทางขวาเนี่ยครับทางแยกไปขวาแวะปั๊มหน่อยพี่ผมปวดเยี่ยว
ได้ครับได้ครับได้
ไอ้เหี้ยไม่เอาชนปั๊มระเบิดด้วย
เฮ้ย อย่าดักอย่าดัก
แวะปั๊มหน่อยนะพี่นะ ไม่ดักไอ้เหี้ย ไม่ระเบิดด้วย
มันติดเสาไอ้เหี้ย
เอามาเอาใหม่เอาใหม่
จอดฉุกเฉินเอาเชี่ยเอาใหม่ด้วยเออได้
จะกระโดดลงทำไม
กัน ลดแรงกระแทก
<chuckles>
ลดแรงกระแทกไอ้น้อง <coughs> อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถดีมารถดีมารถดีมานัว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นัวนัวเลยนัวนัวเลย
เฮ้ยจอด
รถดี
เออเฮ้ยจอด
เฮ้ ย
จอด เออ
ว้าว
ก่อการร้ายชิบหายเลย
ไอ้ยองช่วยกูช่วยกูช่วยกู
มันอยู่ไหน เฮ้ยเอ้ารอดเหรอ
เฮ้ย
เก็บหลักฐาน
ชำระล้างบาปว่าไอ้
ขอล็อกดาวน์ก่อน
ชำระล้างบาปเอามันยิงไงวะ ชำระล้างบาป ชำระล้างบาป
กูล็อกดาวน์ก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นมึงด้วย
กินไหนวะ
ฮะ
มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย
ในทีวี
เอาเชี่ยได้ออกทีวีเลยเหรอวะ
ออกข่าว
เฮ้ยมึงออกข่าวมึงขับรถไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้รถฉีดน้ำอ่ะ
เออ ลบดาวแล้วลบดาว
ไอ้เหี้ยออกข่าว
เชี่ยเพิ่งรู้เอ้าเราติดอีกได้ไงเนี่ย
เนี่ยกูยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นไอ้เหี้ย
เอ้ากูลบดาวไปแล้วกูติดอีก
ไม่รู้ระบบมันละเอียดขนาดนี้
เนี่ยจะเป็นเพราะอาจารย์สิมาดูทีวีไงแล้วมันแจ้งข่าวต่อ
ไม่เกี่ยวไอ้เชี่ยกูดูมึงจากตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวกูจะไปเดี๋ยวกล้องมันจะไปจับภาพที่หน้าอพาร์ตเมนต์มึง
<laughs>
<laughs> อย่างมาร์กดิอย่างมาร์กดิ
ได้เลยได้เลยพี่ชาย
จัดไปน้องชายกดแล้วครับโอเค
กดแล้วยัง
โหตำรวจเพียบเลยว่ะ
เออ บ้านมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สี
โอม
ว้าว
ว้า
<laughs>
อะไรวะ
แม่งสาดไฟใส่รถสงกรานต์ไปแล้ว
สงกรานต์ครับสงกรานต์ เอา
อ้าว
เอา เอา bro กี่คนลงรถไปดิเอาได้ไหม
ต้องให้ต้องหลบตำรวจก่อน
น่าความดี สงกรานต์ครับสงกรานต์
การสงกรานต์นี่ผมมีปืนฉีดน้ำนี่ นี่ปืนฉีดน้ำ
เชี่ย ไม่มีว่ะ มีแค่ปืนฉีดน้ำมันเล็กอะ
ต้องซื้อนะครับ เฮ้ยผมก็มีเหมือนกัน
ฉีดน้ำฉีดน้ำ
ขอฉีดน้ำหน่อยครับ
อุ้ยฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำแลกกันดิแลกกันดิ
แล้วครับผมครับผม
โอ้
แล้วขอแบบขอปะแป้งหน่อยได้ไหมขอปะแป้งหน่อยขอปะแป้งอืม
แลกกูไอ้ก็ปาเป้งปาเป้ง เอา เอาน้อง เอาเมาเมาเมาโอ้เมาเยอะเมา
โอ้ เมาพี่เมาเมา
เฮ้ย
เยอะเมาค้าง
พวกมึงก่อไอ้เหี้ยอะไรกันอีกแล้วเนี่ย breaking news อีกแล้วเนี่ย
โอ้ยเมาเมาตำรวจยิงตำรวจยิง้
สงกรานต์นั่นสงกรานต์ โอ ไม่ไหว เลย
breaking news
ตำรวจสมัยนี้
ปาแป้งเลยพี่
เออโอ้
เฮ้ยผมมีปืนฉีดน้ำพี่ผมมีปืนฉีดน้ำ
อุ้ยพี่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 
เฮ้ยกูอยากลงมาเล่นสงกรานต์ด้วยขอลงไปเล่นด้วยขอลงไปเล่นด้วยลงไปเล่นด้วย
พี่
พี่ผมมีปืนฉีดน้ำเออลงมาลงมาเดี๋ยวขอปะแป้งหน่อยนะลงมาเนี่ย
เออเดี๋ยวลงไปกำลังลงไปกำลังลงไป เออสงกรานต์ใน GTA ว่ะดีว่ะดีชอบชอบ
สาดน้ำสาดน้ำ
แม่งเอ้ยยิงกันเลือดสาดเลย <chuckles> ตุบๆๆหน่วยสวาทมาแล้วหน่วยสวาทมาแล้ว
ตะโบก ไม่ใช่ไม่ใช่ผมปาแป้งผมปาแป้ง
อุ้ยมาแล้วเดินสวัสดิ์เดินสวัสดิ์มาแล้ว
เขาอยากเล่นน้ำด้วยเขาพกปืนฉีดน้ำกระบอกเบ้อเร่อเลย
โอ้
เฮ้ยตำรวจโอ้โหเหี้ยจะชนกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ผม ทำ
ถือกระสุนแม่งเลยไอ้สัสเดี๋ยว
ป่องแป้งหลุดมือป่องแป้งหลุดมือ
<chuckles>
นี่อย่ายัดแม่สวัสดิ์คุยเลยปัญญาอ่อน ไหนปะแป้งหน่อยเฮ้ย ปะแป้งหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โดนเขาปะแป้งคืนโดนเขายิงปืนฉีดน้ำ
เอ้ย
พี่ชายปะแป้ง
ใช่แป้งแป้งแป้งผม
โอ้โฮ ถือปืนฉีดน้ำหน่อยพี่ชาย
นี่ผมปล่อยแป้งผมปล่อยแป้งผมปล่อยแป้ง ผมปาป่องแป้ง
โอ้ยโอ้โฮเฮ้ยโอ้โฮ
มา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 ผมมีดินสอพองรุ่นพิเศษ
มาๆๆเดี๋ยวขอไปซื้อแป้งก่อนซื้อแป้งก่อนซื้อกับร้านค้าเดี๋ยวต้องเอาปืนฉีดน้ำไปฉีด
อืม
พี่รับป่องแป้งป่องแป้งพี่ป่องแป้ง
ใส่เขาด้วย
โอ
โอ้
้
พี่ยิงบั้งไฟเหรอพี่เอาป่องแป้งไป
เอาดินสอพองกูให้เป็นเม็ดเลยเอา
สาดน้ำสาดน้ำ
ฉีดน้ำสงกรานต์ไอ้ข้างหลังอะฉีดด้วย
เอาไปครับปะแป้งพี่ปะแป้ง
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว โอ้มาปาถุงแป้งเลยเหรอ ผมมี
ว้าว
ปากกระป๋องแป้งเลยไม่ต้อง ทาทุงทาแล้วฝนจะตกแล้วมึงมองฟ้าหน่อยตอนเนี้ยเราเล่นน้ำจนฝนจะตกแล้วอ่ะเอาฝนตกแล้ว
นี่ผมปาไปแล้วผมปาไปแล้ว
โอ้น่าเบื่อเลยไม่ได้เล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยฝนตก
โอ้พอดีเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยยางไหม
เอา
เอาละ
ฟิวไลกามอนเซอร์
อ้าวไอ้เหี้ยเรียบร้อย ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ยังไหวยังไหว
สงกรานต์ครับโอ้โหไอ้เหี้ยพวกเราเยอะจัด
ฝนตกแล้วไอ้ดิ
พวกเลย มาเป็นคาราวานเลย
โอ้ตำรวจมาช่วยเราไงตำรวจมาช่วยเคลียร์ทางให้เรา
พวกเราเยอะจัดอ่ะ
อ๋อ
ปะแป้งฉีดน้ำฉีดน้ำสงกรานต์ว้าว
สงกรานต์
เฮ้ยเหี้ยเลย
พี่ปะแป้งปะแป้ง
รถหรูรถสวยนะพี่
เปื้อนแป้งหน่อยไปล้างเอานะพี่นะ
เออเออเออฉีดน้ำเออ
พี่ปะแป้ง
โอ๊ย แป้งกระเด็นเข้า
โอ้ยเหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์กูเหนื่อย
แป้งกัน